สวัสดีครับพี่น้อง เห็นสระลูกนี้ไหม นี่เลย วันนี้ผมจะรื้อสระ เพื่อจะเอาปลาเนี่ยเอาไปกินที่ลานที่นครพนม ที่นี่อำนาจเจริญเนอะพี่น้อง โอเค เตรียมรื้อมาคนเดียวต้องแบบนี้แหละ
สระค่อนข้างกว้างนะครับผมก็เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันมีทั้ง ไม้ไผ่ที่เขาเอามาปักไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ในนาแล้วก็ ในสระนะครับ ผมก็รื้อเสร็จ พอรื้อเสร็จผมก็เตรียมเลยครับ ผมเห็นไหมพี่น้องเห็นอะไรไหม ทั้งไม้ทั้งขอนเต็มหมดเลยอะโคมแรกเลยนะพี่น้องไม่มีเลยพี่น้องไม่มีปลาดิ้นขึ้นเลยนะ นี่คือแต้มแรกนะครับ ผมแต้มแรก คือเราเหวี่ยงแหไปไม่มีดิ้นเลยนะแล้วมาตอนหลังมาเพื่อน มาช่วยลงงม ก็โคมแรกอ่ะพี่น้องได้อยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะ ก็ไซส์เกือบโลอะครับเกือบโลทุกตัวเลย มีโลครึ่งโล2โล3อะไรเงี้ย ก็ได้วันนั้นได้ประมาณสัก20กว่าตัว ก็แจกเนาะ ก็ไล่แจกเจ้าของบ่อบ้างญาติพี่น้องเขาบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอามาใส่เกลือกินบ้างเอามาฝากเพื่อนที่ ลานนครพนมบ้างอะไรประมาณนี้แหละครับก็มันจะมีปลาหมอด้วยปลาสลิดด้วยนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าได้แต่ปลาช่อนเด้อก็ปลาช่อนก็สนุกอ่ะพี่น้องงมไปโดดชนเราไปลอย ออกมาจับกันนอกแหก็มีนะพี่น้องแล้วก็ สนุกมากๆครับสนุกมากๆแล้วก็อยากจะบอกว่า มันเป็นบรรยากาศที่แบบพี่น้องเห็นแดดไหม แต่อากาศแม่งโคตรเย็นเลยอ่ะพี่น้องนะครับ อากาศโคตรเย็นเลยไม่ใช่ว่าเราอยู่น้ำนานนะแต่พี่น้องดูดิน้ำอ่ะมันไม่ได้ลึกเด้อ แล้วก็แดดแรงมากวันนั้นอ่ะ แต่เย็นอ่ะเย็นมากครับก็เลย ตัดสินใจว่าโอ้ พอแล้วเพราะว่า ถึงขั้นแบบว่าเอาถุงปุ๋ยมาใส่แล้วอะเพราะว่า เขาเรียกอะไรอะถุงใส่ปลาที่เป็นตะข่ายอะเอามา2ถุงนะพี่น้องมันเต็มหมดเลยอะกลัวปลาตาย ก็เลยสั่งให้เขาเอาถุงปุ๋ยมา พอเอาถุงปุ๋ยมาใส่ที่แรกก็สนุกหรอกพี่น้องมัน หนักเข้าหนักเข้าแบบ เหมือนยังไงอะ ปลามันคุดเลนลึกบ้ามากเลยอะจนแบบขี้เกียจแล้วพอเหอะขึ้นแล้ว นะครับพอขึ้นแล้วก็อันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนเทออกจากถุงที่แรกเด้อพี่น้องนะครับตอนนี้ปุ๋ยคือผมเก็บใส่ถุงปุ๋ยลูกขาวไปเยอะแล้ว นะพี่น้องดูให้ดูตัวไงครับพี่น้องตัวใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยอะตัวโลครึ่งอะนะพี่น้องแล้วก็ไซส์กำลังกินนะพี่น้องประมาณ7ขีด8ขีดอะไรประมาณนี้โอเคครับขอบคุณมากครับ